ตัวที่สำคัญนะว่าเป็นตัวแท้งและเป็น support ด้วยนะแต่ knock up มาโอ้โหสามตัวถือว่าสวยอยู่ และดูเหมือนว่าจะเอาคืนได้หรือเปล่าตอนนี้ครับเลือด low กันค่อนข้างทุกคนและสโนวี่กำลังจะโดนเก็บไป
Stun
และดูเหมือนว่ากอล์ฟเองจะพยายามเก็บในส่วนของฮอยยันให้ได้ครับและยังรอดอยู่ครับเลือดเหลืออยู่แค่ติ่งขอบ แต่ว่าไม่รอดอยู่ดีเป็น
โอ้
double kill ครับของเอลโรและเรียบร้อยครับเป็น triple kill ของเอลเช่นเดิมครับมินิคุงเก็บฮอยอันไปได้แล้วดูเหมือนว่าดูดสวยครับดูดไปได้2และในส่วนของมินิจังก็ตายไปครับและต้องถอยหนีแล้วสำหรับชอบก็ไม่มาขอครับแต่ออยดูเหมือนว่าจะเข้าหาแล้วมหาเทพเจมโคครับต้องพยายามที่จะบินหนีพร้อมกับมินิคุงฮะแต่
แต่คนที่หลงอยู่จังหวะนี้กระแทกมาในโคฟิเลียพยายามเอาเพมาจังหวะนี้ไตรเข้าป้อมและอติหนีออกมาโดนยิงไปหนึ่งนัดหรือเปล่า
เฮ้ย โอ้ โอ้ย
รอดนะ
โอ้เอาแล้วครับแล้วค่อนข้างตื่นเต้นแต่ออมมี่ครับตัวเปลี่ยนเกมหรือเปล่าแล้วใช้ ulti พยายามระบำและ knock up ไปแล้วกลายเป็น ultimate ของออมมี่ครับและพยายามที่จะร่ายรำต่อใส่ยูเร็กมาซิโน่แล้ว knock up ไปได้ก่อนแต่มหาเทพเจมโคไปเก็บบริกาโตะได้ครับและดูเหมือนว่าตอนนี้3รุม1และกลายเป็นมิเนียนคุงที่เก็บ
ไงจังหวะนี้เดอะแฟลชพยายามสลอยเพื่อแต่มันก็ไม่เพียงพอไหลต่อไปใส่มินเนี่ยนจังและจูมาด้านหลังพยายามเก็บหอยอันเก็บไปได้ด้วยและรอดกลับมาทางนี้บอกได้เลยว่าเพื่อนรอดอยู่และทอนยิงอันตีมาเสริม
อุ้ย เฮ้ยรอดเหรอ เฮ้ย
damage จังหวะนี้ในโคฟิเลีย้ตายลงไปอยู่เล็กมาซิโน่จะเป็นจะต้องวิ่งหนีและตอนนี้มหาเทพเจมโคไล่ยิง
โอ ย อุ้ยแรง
ฟรีใส่ทางด้านอาริกาโตบอกโอ้ยเจ็บจังแต่ตัวแข็งไปก่อนนะ
โอ้
จังหวะนี้ฟุกปุ๋ยแกเดินมาเจอกรอบบินจ้าเอสไลด์เข้าไปและนี่กลางดอกกุหลาบมาจังหวะนี้ไล่ฟันปาดไปทีละตัวแต่นี่ฮะนีโมออมมี่ก็มาซ้อนเหมือนกันฟาเรติโนตอนนี้ละจกน้องเอาไปดีเหลือเกินไล่มากดตัวแข็งก่อนจังหวะนี้พยายามจะ
โอ้ยน้องสวย
trade damage ออกไปแล้วนี่ฮะดูเหมือนคนที่เสียเปรียบก็คือบ้านฟอสต้องล่าถอยกลับป้อมและเหลือคนเดียวที่รอดก็คือทางด้านของไวโอเลตแต่ก็ตาย